ใจฉันตามเธอไปนี่ก็จะเป็นช่วงที่แบบอันนี้เขาแบบไปเที่ยวแล้วเว้ยเขาไปเที่ยวแล้วเราก็แบบ
อือฮึ
เขาก็หายไปแล้วเราก็แบบ <tsk> หึงหวงหึงหวง <laughs> หึงหวงนิดนึง
<laughs> อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง โอเค
วันนั้นก็คือเขาไปเที่ยวแล้วก็แบบหายไปแล้วผมก็แบบโหกระวนกระวายอ่ะเว้ยแบบว่า
อืม เออ
เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะมันนอกใจกูเปล่าวะมันไปเที่ยวกับใครอะไรแบบเนี้ยครับพี่แล้วแบบนั่นเขาอยู่แบบยุโรปนะพี่แบบ
อ่า อ่า
เขาเที่ยวยันแบบ6 โมงเช้าอ่ะ
อืม
แล้วแบบ6 โมงเช้าคือเที่ยงของบ้านเราอะพี่ผมก็นอนไม่หลับผมก็เลยแบบเขาก็หายไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
อืม อ่า
ผมก็เลยนั่งเขียนเพลงเนี้ย
น่าได้ประโยชน์เลย
ใช่พี่นั่งเขียนแบบคือระบายความรู้สึกตัวเองคือแบบตอนนั้นคือแบบเซ็งมากนะคือแบบ
อืม
<tsk> โอ้โหไปไหนวะแบบโอ้โหทำไมทำอย่างนี้แบบเที่ยวแล้วหายไปเลยไม่ตอบไม่บอกกันเลยแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ฟังดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนคุณเครียดมากนะแต่ฮุกขึ้นมาว่าแย่จัง
<laughs> เครียดมากตอนนั้น <laughs>
แย่จัง
ดูน่ารักขึ้นเยอะเลย
ใช่พี่คือแบบ
คือตอนนั้นความรู้สึกคืออย่างนี้แย่จังเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
ทำไมเธอทำอย่างนี้อ๋อมันแย่อ๋อโอเคโอเค
แต่แย่จริงๆคือแย่จริงๆนะพี่คือมันในเพลงมันพูดเหมือนพูดตลกอ่ะ
อ่าแต่จริงๆแล้วแย่จริง
แต่ตอนร้องอ่ะซีเรียสพี่แต่คือแบบพอเราร้องแล้วแบบพอมันเป็นเมโลดี้แบบนี้เราก็เหมือนแบบมีมันทำให้เราก็รู้สึกดีขึ้นนะมันเหมือนแบบ
อ่า อ่าอ่าจริงจริงจริง
เออแบบมันเครียดน้อยลงอ่ะพี่
เฮ้ยแต่ว่า
<laughs> พอมันแย่จังแบบแย่จังเงี้ยนะ
<laughs> เออเออแต่ว่าส่งไปเนี่ย
<laughs> มันดูเออ
ไปให้เขาฟังเนี่ยมันน่าจะได้ผลนะเพราะว่าผมว่ามันเป็นเพลงง้อที่น่ารักมากเลยนะเป็นเพลงหึงที่น่ารักมาก
ใช่ เขาตลก
อ๋อเหรอ
เขาตลก
ส่งไปแล้วเออเออเขาว่าไงอ่ะ
<laughs> เขาก็แบบว่าคือแบบเขาเอาไปให้เปิดให้เพื่อนเขาฟังนะเว้ย
เออ
เพื่อนเขามาล้อผมเฉยเขาบอกโอ้ยเนี่ยเพลงอะไรนะที่ตามแฟนกลับบ้านอะไร
<laughs> แย่จังแย่จังอย่างนี้ป่ะ
<laughs> ผมแบบโอ้โหมึงแซวกูเสียเลย <laughs> ใช่
<laughs>
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป